สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจัดอบรมให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่เกี่ยวกับหัวข้อพระราชบัญญัติควบคุมโรคจากการประกอบอาชีพและโรคจากการสิ่งแวดล้อม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีนายแพทย์มารุตตำหนักโพนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลมหาสารคามเป็นวิทยากร วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิการ่วมประชุมมอบนโยบายด้านสวัสดิการแรงงานและด้านแรงงานนอกระบบประจำปีงบประมาณพศศาลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting Application โดยมีนายนิยมสองแก้วอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุมร่วมประชุมชี้แจงการใช้ระบบสารสนเทศที่พัฒนาใหม่ตามโครงการเพิ่มประสิทธิภาพระบบสารสนเทศให้บริการด้วยเทคโนโลยีคอนเทนเนอร์ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ออกส่งเสริมสถานประกอบกิจการให้มีระบบการจัดการด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและการตรวจสุขภาวะทางอารมณ์ตรวจหาสารเสพติดลูกจ้างในสถานประกอบกิจการโดยสุ่มตรวจหาสารเสพติดพนักงานของสถานประกอบกิจการในอำเภอเมืองมหาสารคามจำนวนหนึ่งแห่งลูกจ้างผู้รับการตรวจ สี่สิบสอง คนลงพื้นที่ติดตามการจัดระบบบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในการทำงานจำนวนสามแห่งและตรวจประเมินเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนดับเพลิงและอพยพหนีไฟจำนวนหนึ่งแห่งเขตอำเภอกุดรังโดยพนักงานตรวจแรงงานชี้แจงแนะนำเรื่องกฎหมายแรงงานและกฎหมายความปลอดภัยให้สถานประกอบกิจการได้ปฏิบัติอย่างเคร่งครัดร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการยกระดับประเพณีลอยกระทงสืบสานวัฒนธรรมแห่งสายน้ำจังหวัดมหาสารคามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลอยกระทงวิถีใหม่สืบสานประเพณีไทยสู่ความยั่งยืนใส่ผ้าทอสมมาน้ำคืนเพลงเสงประทีปณบริเวณแก่งเลิงจานวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ร่วมประชุมสำนักงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามผลการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานผลการดำเนินงานพิเศษพร้อมทั้งวางแผนเตรียมความพร้อมรับการตรวจราชการผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมพิธีเปิดโครงการวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนวันเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานครบรอบ สามสิบเจ็ด ปีเครือข่ายจป.ร่วมใจสร้างความปลอดภัยสู่สังคมผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting